เอาเลยค่ะแม่
ค่ะ
ไม่
ผู้จัดเจ้าของกอง
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะกับการแถลงข่าวกับการจัดงานในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจนะครับที่วันนี้นะครับก็ตื่นเต้นเหมือนปีที่แล้วนะครับ ก็เป็นอะไรที่เห็นน้องๆทั้ง 20 คนเข้ามานะครับ เห็นผู้สนับสนุนนะครับ เห็น พี่ๆสื่อมวลชนที่มากัน ต้องบอกว่าดีใจก็ปลื้มใจครับที่งานปีที่ 2 ยังสามารถดำเนินการมาแล้วก็ยังจัดได้นะครับ
ค่ะ
ปีนี้ยิ่งใหญ่มากขึ้นยังไงบ้างคะ
ปีนี้ใช่ไหมครับ ก็ต้องบอกว่าขอบคุณน้องๆนะครับ ขอบคุณกรรมการทุกท่านนะครับ ที่มาช่วยกันทำ Fast Track แล้วก็ที่พิเศษสุดก็คือปีนี้นะครับ เรามาจัดที่เซ็นทรัลขอนแก่น เปิดตัวกลางห้างนะครับ แล้วก็วัน final ที่ 12 ตุลาคม เราจะจัดที่ขอนแก่นฮอลล์ข้างบนเลยครับ ปีนี้เซ็นทรัลเลยครับ
คุณบอกว่าในรอบออดิชั่นรอบห้องดำเมื่อเช้านี้ค่อนข้างโหดถูกไหมคะยังไงบ้างบรรยากาศ
บรรยากาศต้องถามเนี่ยกรรมการออดิชั่นแล้วครับ
คือจริงๆก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นค่ะ เราก็เลือกตามความเหมาะสม แล้วก็ performance ของน้องว่าน้องเหมาะหรือว่าไม่เหมาะอะไรยังไง แต่ก็วันนี้มันจำกัดแค่ 20 คนที่เราจะต้องเลือกก็ได้มาน้องๆ 20 คนก็ฝากน้องๆด้วยค่ะ
น้องเอล่าน้องเอล่าครับ
ค่ะก็รู้สึกตอนแรกคือตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
Fast Track
ที่ได้มาเป็นกรรมการ ซึ่งปีแรกที่ได้มาเป็นกรรมการกับพี่เซ้งด้วย แล้วก็ได้เห็น character ของแต่ละคนก็ของทุกคนคือโดดเด่นมากๆเลยค่ะ ก็ เราก็ใช้ทั้งประสบการณ์ที่เอล่าเคยทำงานมา แล้วก็ได้พูดคุยกับ ผู้เข้าประกวดด้วยก็รู้สึกว่าทุกคนมีความ shine ของตัวเองก็อยากจะ สนับสนุนทุกคนตลอดเลยค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ
พี่จัดล่ะครับพี่จัดเป็นไงครับ Fast Track เมื่อเช้า
ก็เป็นครั้งแรกของจัสครับที่ได้มาเป็นกรรมการมิสอินเตอร์ขอนแก่นครับ ก็ อยู่ใน Fast Track ของ sport look sport ครับ ก็ได้ใช้ความรู้ทางด้านกีฬาบอกพี่ๆน้องๆที่เข้าสมัครในการปรับ look ปรับสรีระสร้างกล้ามเนื้อต่างๆ ให้ดีขึ้นครับ ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทั้ง 20 คนครับ
ค่ะ
พี่ออสล่ะคะเป็นไง
อ่ะแม่ออสคุณออสคะคุณออสคุณออสนิดนึงค่ะ
ผู้ก่อตั้งมาด้วยกัน
ค่ะ
ครับ ส่วนวันนี้รู้สึกเป็นปีที่สองเนาะรู้สึกภูมิใจ รู้สึกปลาบปลื้มเมื่อกี้ใครจะเห็นแอบร้องไห้เพราะว่ารู้สึกภูมิใจกับพี่เซงเพราะว่าเหมือนเรารู้สึกว่าพี่เซงเขาทำเพื่อจังหวัดขอนแก่น แล้ววันนี้ภาพมันชัดมากว่าเออมันภูมิใจอะเพื่อนทำได้เพื่อนทำให้จังหวัดอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยรู้สึกปลื้มปลื้มมากๆ ก็เลยรู้สึกซาบซึ้งใจ เนี่ยฮะ จริงๆครับ
คุณตีล่ะคะเป็นไงบ้างคะความรู้สึก
ก็ ไปเวทีการประกวดมาหลายเวทีนะครับแต่ว่ามีไม่กี่เวทีทำให้เรารู้สึกผูกพันหนึ่งในก็คือเวทีมิสเตอร์ขอนแก่นเพราะว่าอยู่กับพี่เซ้งอ่ะมาตั้งแต่เริ่มต้นแรกๆจริงๆเลย
ค่ะ
แล้วเราก็ปีนี้เป็นปีที่2แล้ว มันเหมือนกับว่าเราโตมาด้วยกัน แล้วเราคุยกันทุกวันจริง ๆ แล้วเราดีใจที่วันนี้มันได้เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็หวังว่า พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทุกคนจะให้การสนับสนุนเวทีนี้ แล้วก็จะกลับมาได้เจอกันอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งที่วันที่ 12 ตุลานะครับ ก็เป็นกำลังใจกับน้องๆทั้งหมด 20 คนบนเวทีวันนี้ด้วยนะครับ
ยาผู้จัดการรองเป็นไงบ้างคะ
ครับก็ จริงๆปีนี้ก็ถือว่า ไม่ง่ายเลยถึงจะจัดมาแล้วปีหนึ่งปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ยากอีกปีหนึ่งนะครับทุกคนตั้งใจทำงานกันทุกคนแล้วก็ยังคงคอนเซ็ปต์เหมือนเดิมก็คือความเป็นอีสานนะครับสู่ nationwide อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ปีนี้เรามาในคอนเซ็ปต์ของเรื่อง belief trust แล้วก็ power นะครับความเชื่อ ที่จะทำให้เรามีพลังเนี้ยครับก็ทุกคนวางแผนกันมาค่อนข้างนานประชุมกันหนักหน่วงมากครับก็ดีใจครับที่วันนี้ทุกคนยังให้ความร่วมมือเหมือนเดิมนะครับขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะครับในวันนี้ครับ
แย่ขาความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
เจ้าของสถานที่เจ้าของบ้านครับปีนี้
ที่
ก็ต้องบอกว่ารู้สึกยินดีมากๆนะคะ ที่ได้ศูนย์การค้าเซ็นทรัลขอนแก่นนะคะ ได้เปิดพื้นที่นะคะสำหรับการจัดการประกวดในครั้งนี้นะคะ แล้วก็เห็นถึงศักยภาพแล้วก็ความตั้งใจของผู้เข้าประกวดทุกๆคนเลยค่ะ
พี่เซขาปีนี้หนุ่มที่จะคว้ามงมิสเตอร์ขอนแก่นผมบอกว่าจะต้องมีเรื่องของความเชื่อ belief ด้วยนะคะน้องต้องชายยังไงบ้าง
ก็คือพี่เซ้งเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ในที่นี้ 20 คนนี้นะครับ เป็นเด็กอีสานกันนะครับเรามีความเชื่ออย่างหนึ่งคือเชื่อในสิ่งที่ทำ ทำในสิ่งที่เชื่อเพราะเป็นคำสอนของปู่แล้วทุกคนมาเนี่ยทุกคนเชื่อว่าตัวเองทำได้ แล้วพลังมันจะเกิดขึ้นแล้วนี่แหละระหว่างที่อยู่ในกองนะครับอีกประมาณ1 เดือนเนี่ยพี่เซ้งเชื่อว่าพลังเนี่ยที่เขาจะต้องส่งออกมานี่นะครับทำให้คนทั้งประเทศทำให้คนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนด้วยกันเองในกองไม่ว่าจะเป็นใครที่พบเห็นเนี่ยได้รักและได้ชื่นชมความเป็นเด็กอีสานนั่นคือที่พี่เซ้งเชื่อว่า ใครที่มีพลัง ที่แสดงออกมาทั้งจากภายในส่งออกสู่ภายนอกได้คนนั้นแหละครับที่เหมาะสมที่ จะได้รางวัลแต่จริงๆแล้วเนี่ย20 คนเนี่ยพี่เซ้งว่าชนะแล้ว ได้มงหมดแล้ว20 คนซึ่งปีนี้ต้องบอกว่ายากมากที่จะต้องตัดสินใจให้ ใครนะครับก็ยื่นอยู่ที่ตัวเขาเองแล้วครับไม่ได้อยู่ที่พี่เซ้งอยู่ที่คนดูอยู่ที่พี่สื่อมวลชนนะครับอยู่ที่กรรมการนะครับและนั่นคือการตัดสินของทุกคนซึ่งพี่เซ้งก็เชื่อว่าน้องจะทำออกมาได้ดีมาก
เซงอยากจะบอกอะไรกับทุกภาคส่วนบ้างคะความร่วมมือในครั้งนี้ความสำเร็จในครั้งนี้
ก็ต้องบอกว่าก่อนอื่นนะครับมันเกิดขึ้นได้ก็ต้องด้วยสปอนเซอร์นะครับด้วยผู้สนับสนุนที่อยู่ในป้ายข้างบนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ปลื้มนะครับเป็นอะไรที่มีความตื้นตันใจนะครับที่มันสามารถเกิดขึ้นได้ถ้าไม่เกิดไม่มีผู้สนับสนุนก็หมายความว่าเวทีมันอาจจะไม่ได้ใหญ่แบบนี้ เราต้องควักเงินเองนะครับพอมีผู้สนับสนุนเราก็ดีใจแล้วก็มีน้องๆผู้เข้าประกวดทุกคนที่สมัครเข้ามากรรมการทุกท่านนะครับ ที่สำคัญเลยที่ขาดไม่ได้คือพี่ๆสื่อมวลชนซึ่งปีนี้เราจะเห็นว่าเราเป็นเวทีเล็กๆต่างจังหวัด พูดง่ายพูดง่ายคือเป็นเวทีบ้านนอกก็ได้นะครับแต่ดูสิครับนี่ใหม่ที่ตั้งอยู่กันเนี่ยครับก็ต้องบอกว่าขอบคุณทุกคนจริง ๆนะครับ นั่นคือความรักความสุขที่ทุกคนที่พวกเราได้รับในความเป็นคนอีสาน และพี่เซ้งเชื่อว่าในวันนี้นะครับ การเปิดบ้านเปิดเมืองเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้ว เพราะว่าสื่อมวลชนทุกคนมาคนทั้งประเทศได้เห็นนะครับเราจะได้เห็นเสน่ห์ของจังหวัดขอนแก่น ซึ่งจังหวัดขอนแก่นเองต้องบอกว่าเป็น City of Star ไม่ได้เป็นเมืองของดาราอย่างเดียว เป็นเมืองของอะไรรู้ไหมครับ 1. ของการศึกษา 2. การแพทย์ 3. การคมนาคม 4. ภาคสินค้าและบริการนวัตกรรม เราคือ City of Star นะครับ ต้องบอกว่านี่เรากำลังแสดงออกนะครับ เพื่อเป็นการร่วมมือกันของทุกส่วนนะครับ ต้องบอกว่าปลื้มจริง ๆ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนนะคะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปครับภาพนิ่งใช่ไหมครับ